เป็นการประชุม ประจำ เดือน มิถุนายนนะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่ 6 ของปีนี้ ก่อนอื่น วันนี้เรามีสมาชิกใหม่ท่านหนึ่งที่มาร่วมประชุมกับเราด้วยคือวิชัยเทียนถาวร ใครไม่รู้จักบ้างครับ ครับครับเชิญ อาจารย์วิชัยเทียนถาวรท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ กำกับดูแลกรมอนามัยก็เลยมีความ รู้จักมักคุ้นกับท่านนะครับ และหลังจากนั้นท่านก็ตำแหน่งที่มี เกียรติยศ นะครับ การได้รับแต่งตั้งนี้ต้องเป็นพระบรมราชโองการนะครับ ซึ่งขอแสดงความยินดีกับท่าน ตอนนี้ต้องเรียกอาจารย์วิชัยท่านอธิการบดีนะครับสถาบันบรมราชชนกด้วยนะครับ ครับ ครับผมมัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นเวรกรรมของปลัดปัจจุบันนะครับ ก็แต่ยังไงก็ตามถือว่าเป็นถึงแม้เป็นเวรกรรมของปลัดปัจจุบันแต่เป็นบุญของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่ได้ มีทั้งประสบการณ์ทั้งวุฒิภาวะ แล้วก็คุณวุฒิทั้งหลายมาช่วยพวกเรา นะผมติด เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งไปในสภามานะครับท่านทั้งหลาย คือวันที่ 7 มิถุนา ภารกิจที่เราได้รับมอบหมายจาก รัฐบาลก็คือการกระจายวัคซีนไปให้ พี่น้องประชาชน ในวงกว้าง ซึ่ง เราก็พยายามที่จะ ทำทุกอย่างให้บรรลุ ผลสัมฤทธิ์ ซึ่งวันนี้ผมคิดว่าน่าจะ บรรลุเป้าหมายทุกประการนะครับ ทาง แอสตราเซเนกา ได้ confirm มาว่า ขั้นตอน การ ผลิตต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ ส่วนที่จะต้องใช้ เอกสารหลักฐานที่จะต้องยื่นให้กับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ น่าจะผ่าน ไม่ใช่ได้ผ่านขั้นตอนจาก headquarter ของเขามาแล้วนะครับ แล้วก็เขาคาดว่าบ่ายนี้เขาจะนำส่งเอกสารมาที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่วิกฤตที่สุดนะครับ ถ้าผ่านขั้นตอนนี้ไปได้เนี่ยก็ การส่งมอบก็น่าจะเกิดขึ้น ทันทีที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ ตรวจเอกสาร แล้วก็สแตมป์ว่า ทั้งหมดมีความถูกต้องนะครับ ก็หวังว่าวันนี้พอเขา ส่งมอบมาช่วง น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับก่อนบ่ายโมงเขาจะมีการ แถลงข่าวเราก็ปล่อยเขาแถลงข่าวเพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องไป involve ในเรื่องของ การชี้แจงว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างผมคิดว่าทางที่ดีที่สุดก็คือให้ผู้ผลิตวัคซีนเป็นผู้แถลงข่าว พอแถลงข่าวเสร็จเขาก็จะ ส่งเอกสารมาที่กรมวิทย์ บอกสุภกิจแล้วว่า วันนี้ก็ทำ OT หน่อยนะครับไม่ต้องเพราะว่าพรุ่งนี้ ก็พยายาม เร่งในการที่จะตรวจคุณสมบัติต่างๆแล้วก็รีบ confirm กับเขานะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจ ทางแอสตราก็ได้ส่งวัคซีน ทาง กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กรมควบคุมโรคนะครับก็ได้รับเรียบร้อยแล้วเมื่อวาน 750,000 ก็คือประมาณ1ล้านโดสนะครับที่ได้กระจายออกไป ทั่วภูมิภาคของประเทศนะครับซึ่งแต่ละโรงพยาบาลก็เฉลี่ยได้รับ จริงๆแล้วก็ไม่ต้องรอวันที่7นะครับเรื่องการฉีดปกติท่านก็ฉีดได้เลยเพราะว่ายิ่งฉีดเร็วก็ยิ่งลดจำนวน workload backlog ของเรานะครับไปถึง1ล้านคนเพราะว่าจากนี้ เดือนนี้เราก็ น่าจะรับมาประมาณ2ล้านโดส ไม่ได้ประมาณ เราตรงนี้อาจจะต้อง ท่านผอ.การเภสัชก็ต้องช่วยผมคุยด้วย เชิญท่านสื่อมวลชนที่เคารพ วันนี้ประชุมประจำเดือน มิถุนายนนะครับก็ประชุม ทั้งภารกิจงานทั้งสรุปงานแล้วก็วางแผนที่จะ ปฏิบัติการในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขครับเดือนมิถุนายนก็จะเป็นเดือน สำคัญที่กระทรวงสาธารณสุขจะต้อง มี การดำเนินงานที่ จะต้องทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดก็คือการกระจายและการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนใน วงกว้างนะครับ ก็ขอให้ คำยืนยันแล้วก็สรุปสั้นๆว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านเคย ได้ มอบให้กับทางกระทรวงสาธารณสุขให้ไปปฏิบัตินะครับแล้วก็ข่าวที่ ออกมา ต่างๆก็ ขอให้ อะไรอ่ะขอให้เชื่อถือข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขให้มากที่สุดอันนี้ก็จะดีเพราะว่า เราเป็นผู้ปฏิบัติเราเป็นผู้ ควบคุมนะครับการจัดส่ง ของวัคซีน แล้วเดี๋ยวก็ให้ทางท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคได้ชี้แจงในเรื่องรายละเอียด โอเค
ค่ะเรื่องใช่ไหมคะว่าวัคซีนเนี่ยค่ะที่เขาบอกว่าจะกระจายตอนนี้เราเตรียมพร้อมกระจายไปหรือยังคะเพราะวันที่7ต้องฉีด
ก็กระจายมาตลอด นะครับเมื่อวานก็กระจาย ถ้าเมื่อวานไปเช็คดูเนี่ยมีวัคซีนจำนวน 1,100,000 โดส ได้ถูกกระจายไป ยังหน่วย งานของกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศ นะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่ได้พูดไว้ เมื่อวานวันที่1ใช่ไหมครับเมื่อวานวันที่2ต้นเดือนอ่ะเสร็จแล้วก็ วัคซีนก็จะเริ่มโร นะเริ่ม หมุนเวียน นะออกไป เพื่อให้ถึงมือพี่น้องประชาชนได้มากที่สุด ตามแผน ที่กรมควบคุมโรคได้ รับจากสบค แล้วก็ปฏิบัติตอนนี้เป็นช่วงของการปฏิบัติ
1,100,000 โดสนี่เป็นของอะไรบ้างคะ
มีอยู่2ยี่ห้อ
แบ่งเป็นเท่าไหร่
ทั้ง2ยี่ห้อเดี๋ยวถามท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค เป็นวัคซีนซิโนแวค วัคซีนแอสตราเซเนกา ซึ่งเป็นวัคซีนที่ มี คุณประโยชน์มีสรรพคุณที่ดีกับพี่น้องประชาชน
ในส่วนของแอสตรานี่คือผลิตที่ไหนคะเป็นโรงงานในประเทศไทย
วัคซีนแอสตราเซเนกา เราเวลา เราทำสัญญากับบริษัทแอสตราเซเนกานะครับเราก็ได้รับวัคซีนจากแอสตราเซเนกา จะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ก็คือวัคซีนของแอสตราเซเนกามีทั้งผลิตในประเทศไทย หรืออาจจะมีทั้ง นำเข้าจากต่างประเทศทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ supply chain ของแอสตราเซเนกาจะจัดส่งมา โอเค
เมื่อวานมันมีข้อมูลออกมาแล้วค่ะว่าอย่างแอสตราที่จะกระจายให้ไปมีบางกลุ่มมองว่ามันน้อยเกินไปหรือเปล่าคะในการกระจายไปตรงนี้สบคแจงมายังไง
กลุ่มไหนที่บอกน้อยเกินไป
อย่างภาคชนบทมองว่า
อ๋อไม่เป็นไรละฟังกระทรวงสาธารณสุขดีกว่านะ กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคจะต้อง ในสัญญานะ จะต้อง ทำความตกลงกับแอสตราเซเนกาในเรื่องของจำนวนวัคซีนที่จะส่ง In good faith ภาษากฎหมายภาษา ไทยแปลว่าด้วยเจตนารมณ์ที่ดีของทั้งสองฝ่าย เราก็ต้องบอกเขาว่าเรามีกำลังความสามารถในการฉีดเท่าไหร่ เขาก็ต้องบอกว่าเขามีกำลังความสามารถในการผลิตเท่าไหร่ แล้วก็ act in good faith ก็คือด้วยเจตนารมณ์ที่ ดีก็คือต้องเซิร์ฟ วัตถุประสงค์ของ รัฐบาลในการฉีดแล้วก็ตกลงกันในแต่ละเดือน นะครับ เพื่อที่จะทำให้การฉีดได้มีประสิทธิภาพแล้วก็การจัดส่งวัคซีนสอดคล้องกับประสิทธิภาพการฉีดของเรา
อย่างของแอสตราค่ะ แต่ละเดือนนี่ก็คือจะการส่งมอบ
วัคซี
แต่ละล็อตไม่เท่ากัน
น rolling วัคซีน rolling นะครับ ส่งเป็น week เลยครับ นะครับเดี๋ยว บ่ายโมงเนี่ย ก่อนบ่ายโมงทางแอสตราเซเนกาจะ ส่งแล้วแล้วเธอจะมาถามฉันทำไมเรา
ไม่เมื่อกี้ตอนมาถาม
เราตกลงกับทางแอสตราว่า ให้เขาเป็นคนพูดในส่วนของเขา นะ ก็มันก็พูดอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วใช่ไหม มีอะไรค้านกันหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม
ท่านคะแผนการจัดสรรนะคะ
ฮะ
แผนการจัดสรรตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวถามอธิบดีกรมควบคุมโรคตารางยาวเฟ้ยเลยนะ จัดสรรอย่างทั่วถึง เวลา สัมภาษณ์จดไว้ด้วยสิ ใช่ไหมเรารับ นโยบายจากทางท่านนายกมาแล้ว หารยาวก่อนแล้วหาร แล้ว ใส่อัตราส่วนจำนวนประชากรในแต่ละจังหวัดมันก็จะเกิดไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเกิดเขาเรียก fair distribution ก็คือเกิด การจัดสรรที่เป็นธรรมแล้วแต่เนื่องจากสถานการณ์การระบาดในแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันเราก็จะใช้ตัวเป็นตัว factor คูณเข้าไป การคูณเข้าไปเนี่ยอาจจะไปลดบางจังหวัดเพราะว่าเขาไม่มีติดเชื้อแล้วก็ไปเพิ่มบางจังหวัดที่มีการติดเชื้อมากตรงนี้แหละคือจุดสุดท้าย แล้วก็จะได้ไม่มีใครมาพูดได้แล้วจะได้ไม่ต้องมีการพูดออกไปอีกว่า จังหวัดนี้มีนักการเมืองมีอิทธิพลนะหน่วยงานนี้มีผู้บริหารประเทศที่มีอิทธิพลแล้วมาสั่งให้นำวัคซีนไปมากเป็นพิเศษตรงนี้คือสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขชอบที่สุด ท่านนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าให้ยึด หลักนี้เอาไว้ หาร ทั้งหมด3หารทั้งหมด2ครั้งแล้วคูณครั้งหนึ่ง นะครับก็จะทำให้เกิด การกระจายวัคซีนที่มีความเป็นธรรมใครจะมาสั่งอะไรนอกเหนือจากนี้ก็ไม่ได้อันนี้ทั้งผมทั้งท่านปลัดทั้งท่านอธิบดีนี่ รู้สึกโล่งใจมากนะครับเพราะว่า จะไม่มี สิ่งใดที่จะมา ทำให้การกระจายวัคซีนของเราเนี่ยเกิดความ ไขว้เขวไม่เป็นธรรม อันนี้ต้องขอบคุณให้เครดิตท่านนายกเยอะๆนะครับ
กรณีผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวค่ะ มีบางกลุ่มอะค่ะที่ตอนแรกอะค่ะมีการประชาสัมพันธ์ว่ากลุ่มเนี้ยค่ะเขาจะได้วัคซีนแอสตราเซเนกาแต่ว่าทีนี้ทางโรงพยาบาลมีการส่ง SMS กลับมาว่า คุณจะได้วัคซีนซีโนแวค
ไม่มีคำว่าประชาสัมพันธ์ออกไปว่าใครจะได้อะไรนะครับ วัคซีน ทั้งหมดที่ประเทศไทยจะนำมาให้กับพี่น้องประชาชนเป็นวัคซีนที่ดี วัคซีนที่มีประสิทธิภาพนะครับ
แต่ทีเนี้ยค่ะมันเหมือนแบบว่าเหมือนเราไปสัญญากับเขาไว้แล้ว
ไม่เคยสัญญา
ว่าเขาจะได้บ้าง
ไม่เคยสัญญาเรานี่คือใคร
อันนี้เป็นประชาชนที่เขาร้องเรียน
ก็ไม่เป็นไรวัคซีนที่เราจัดให้เป็นวัคซีนที่ดี นะครับไม่มีวัคซีนที่ไม่ดีแล้วก็ไม่มีการสัญญา อะไรเลย นะครับ โอเคนะพอแล้ว ชัดเจนแล้ว ได้ฉีดวัคซีนทุกคนนะครับ
ก็เป็นไปตาม นโยบายของสบคท่านนายกแล้วก็ตามที่ท่านรองนายก รัฐมนตรีท่านอนุทินสั่งการนะครับก็คือต้องมีทุกจังหวัดนะเบื้องต้นก็คือเท่าเทียมกันก็คือที่ท่านใช้คำว่าหารยาว เราก็มีจัดสรรก้อนแรกก็คือหารทุกจังหวัดเท่ากันก่อนนะครับก็ยืนยันมีทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็จังหวัดไหนที่ไกล การขนส่งลำบากเราก็จะส่งไปก่อนนะครับอย่างที่ท่านรองนายกได้พูดนะครับว่าตอนนี้สั่งการให้กระจายไปแล้วนะครับประมาณ1 ล้านกว่าโดสนะแต่จะทยอยไปทุกวันทุกวันนะครับ บางที่อาจจะถึงแล้วโรงพยาบาลจังหวัดนะครับบางที่อยู่ใน รถกำลังวิ่งไปอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะทยอยไปเรื่อยๆนะครับนะ
ท่านคะหมายถึงว่าการกระจายเนี่ยค่ะตามนโยบายนี่คือหมายถึงว่าให้ทุกจังหวัดนี่คือในปริมาณที่เท่ากันหรือเน้นพื้นที่ระบาด
อันหนึ่งหารยาวเนาะสองก็คือจังหวัดที่มีการระบาดเยอะก็จะได้เยอะนะยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนนี้ระบาดที่กรุงเทพกรุงเทพก็ได้เยอะนะครับมีการระบาดที่นนทบุรีสมุทรปราการปริมณฑลก็จะได้เยอะนะครับ ประเด็นต่อไปก็จะเป็น พื้นที่ จำเพาะตามนโยบายอย่างเช่นท่องเที่ยวภูเก็ตถ้าสังเกตดูจังหวัดที่มีเปอร์เซ็นต์ฉีดสูงสุดของประเทศไทยตอนนี้คือภูเก็ตนะครับเท่าที่ผมดูตัวเลขเมื่อวานก็ฉีดไป เข็มแรกเนี่ย50 กว่าเปอร์เซ็นต์ของเป้าหมายนะเป้าหมายเขา400,000ฉีดไปแล้วเกือบ 300,000 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ บางจังหวัดเช่นชลบุรีพัทยาเกาะสมุยนะครับกลุ่มนี้ก็จะได้ไปเพิ่มเติมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีปรับเพิ่มปรับลดนะครับเพื่อเกลี่ยวัคซีนยังไงก็ตามครับการจัดสรรก็ขึ้นกับวัคซีนที่เรามีกับความต้องการในการฉีดนะครับก็ต้องปรับไปตามสถานการณ์ แล้วก็ที่สบคให้แนวมาก็จะเป็นแผนประจำเดือนเราก็จะมีการทอนมาเป็นรายสัปดาห์ก็คือส่งไปแล้วก็จะติดตามดูนะสต็อกเหลือเท่าไหร่ จังหวัดไหนให้ไปเยอะแต่ฉีดได้น้อยเราก็จะไม่ส่งไปต่อจนกว่าจะฉีดเสร็จอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ต้องมีความยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตัวในการจัดส่งนะครับ
อาจารย์คะการและแผนการฉีดนะคะเราจะค่อยๆทยอยฉีดหรือว่าทุกจังหวัดจะต้องเท่ากันตั้งเป้าไหมคะว่าเพื่อให้การฉีดมันเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะรู้ว่ายอดของเขาเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะก็ฉีดให้เหมาะสมแล้วกันนะครับก็พยายาม การฉีดกับการมีวัคซีนต้องให้เหมาะสมกันไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บฉีดวันเดียวหมดเดี๋ยววันอื่นประชาชนก็จะร้องเรียนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะรวมทั้งกลุ่มเป้าหมายที่จะฉีดแต่ละจังหวัดอาจจะเป็นแนวคล้ายๆกันแต่ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ 100% ถูกไหมครับ กลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดก็คือคนที่จองวัคซีนไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแอปพลิเคชันหรืออะไรก็ตามโดยเฉพาะที่เป็นผู้สูงอายุกับผู้ที่เป็นโรคประจำตัวเรื้อรังควรจะได้รับการฉีดตามที่เขาจองไว้ อันที่สองคือเราจะบางพื้นที่ที่จะต้องมีการเปิดเทอมก็ควรจะฉีดในกลุ่มครูกับบุคลากรทางสาธารณสุข ส่วนกลุ่มอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องอสมที่เขาต้องไปช่วยในการดูแลผู้ป่วยถ้ายังขาดตก หล่นอยู่ก็ไปฉีดอย่างนี้เป็นต้นก็ให้แต่ละจังหวัดเขาได้ทราบยอดแล้วจากนั้นเขาก็ไปดูกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดไว้แล้วก็จัดฉีดให้ตรงตามกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดนะครับ รวมทั้งที่ทางสบคท่านนายกได้กำหนดกลุ่มพิเศษขึ้นมาอย่างเช่นกลุ่มที่เป็นแรงงานในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็มอบให้สำนักงานประกันสังคม นะครับในโควต้ายอดเดือน มิถุนายนนะครับถ้ามีวัคซีนตามเป้าหมายก็คือ1 ล้านเราก็ได้มีการเจรจากับสำนักงานประกันสังคมแล้วเขาจะกำหนดจุดฉีดเราก็จะส่งวัคซีนเขาก็จะมารับวัคซีนไปกระจายยังจุดฉีดของเขาอย่างนี้เป็นต้น อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มเฉพาะเหมือนกันนะครับอย่างเช่น ทาง ที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยซึ่งมีทั้งหมด11 แห่ง 11 จุดเขาก็จะช่วยฉีดก็จะมีโควต้าตรงนี้ให้ 500,000 โดสนะครับซึ่งทางอาจารย์บัณฑิตที่เป็นที่ประธานในที่ประชุมกับทางท่านปลัดกระทรวงอวนะครับท่านสิริฤกษ์ก็ได้จัดสรรโควต้ามาบอกเราเราก็มีหน้าที่กระจายไปตามจุดต่างๆที่ฉีดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
มหาวิทยาลัยละ500,000 โดสหรือว่าเป็นทั้งระบบ
เฉพาะ 11 จุดนะครับที่เขาจะช่วยฉีดซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลอันนี้เป็นโควต้าที่ได้รับการจัดสรรและก็แจ้งมาจากสบคนะครับเขาก็จะเป็นจุดที่ช่วยฉีด
ทางมหาลัย นี่คือช่วยเรา ใช่ไหมคะทางอย.
ช่วยเป็นจุดฉีดนะครับผมจำทุกมหาลัยไม่ได้นะทั้งหมดจะมี 11 แห่งอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งเขาจะจัดสรรโควต้ากันเองนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับกระทรวงแล้วล่ะเขาประชุมกันแล้วเขาก็บอกว่าเอาจัดสรรกันอย่างนี้อย่างนี้เราก็จะส่งวัคซีนไปตามที่เขากำหนดจัดสรรครับผม
ค่ะอย่างในส่วนของกรุงเทพมหานครนี่ขอมาประมาณเท่าไหร่คะจะได้
กรุงเทพมหานครตามที่สบคกำหนดในเดือนมิถุนายนเนี่ยประมาณ1 ล้านโดสนะครับก็ได้ปรึกษาหารือกับทางท่านผอ.สำนักอนามัยกทม.เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทยอยส่งให้เขาไปนะครับเป็นรายสัปดาห์นะครับถ้าเขาหมดก็ส่งหมดแล้วก็ส่ง ซึ่งกทม.กับกระทรวงก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับคงไม่มีปัญหาในเรื่องการขนส่งมากนักซึ่งเขาจะเป็นได้รับโควต้าไปเขาก็ไปจัดสรรของเขาเองว่าเขาจะฉีดจุดไหนอย่างไรเบื้องต้นก็กำหนดไว้ อย่างน้อย20กว่าจุดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ งั้นตอนนี้สิ่งที่เราทำก็คือจัดสรรตามที่กำหนดแล้วก็ส่งไปที่จุดฉีดต่างๆแล้วก็มีการมอนิเตอร์ติดตามว่าฉีดได้ตามเป้าหมายไหมตรงไหนขาดก็ไปเติมอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
อาจารย์คะเรือนจำอะคะ
เรือนจำนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นกรณีพิเศษซึ่งทางกระทรวงยุติธรรมก็ได้แจ้งยอดมาแล้วนะครับทางเราก็ได้หารือกับทางผมก็ได้โทรศัพท์ปรึกษากับทางท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับว่ากลุ่มไหนที่เราควรจะฉีดก่อนฉีดหลังผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเรือนจำที่มีการติดเชื้อไปค่อนข้างมากอันนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องรีบฉีดนะครับเพราะส่วนใหญ่ติดเชื้อแล้วก็ต้องรอประมาณ3 เดือนแล้วค่อยฉีดอีกทีหนึ่งก็จะเน้นในเรือนจำที่ยังไม่มีการติดเชื้อเพื่อเป็นการป้องกันล่วงหน้าเพราะวัคซีนเนี่ยมันจะเป็นการป้องกันล่วงหน้าอย่างนี้เป็นต้นท่านก็จะแจ้งมาว่าจะมีเรือนจำไหนอย่างไรแล้วเราก็จะประสานการส่งมอบวัคซีนแล้วก็ไปฉีดต่อครับทั้งหมดก็ตามแผนก็คือจะเริ่ม7 มิถุนายนพร้อมกันทั่วประเทศครับผม ครับผมครบนะครับ
ข้อมูลที่แจ้งก่อนหน้านี้ค่ะที่บอกว่า200,000 2.4 แสนโดสนี่ก็คือรวมถึง1,100,000ด้วยหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวรอเขาแถลงรู้สึกเขาจะแถลงแล้วใช่ไหมส่งนะ
เขาส่งค่ะเขา
ผมยังไม่ได้เลยเนี่ย
แต่ว่า ให้
ก็คือเดี๋ยวจะรอแอสตราเขาจัดการให้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะแจ้งมาที่กรมในฐานะผู้ซื้อตามสัญญาก็จะไปตรวจรับนะครับไม่ใช่พอเขาเสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งไปที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อให้รับรองรุ่นการผลิตที่เรียกว่า lot release เพื่อยืนยันว่าวัคซีนเป็นตามกระบวนการนะครับปกติว่าวัคซีนได้มาตรฐานเห็นว่าระบบการตรวจสอบวัคซีนเยอะมาก ทั้งประเทศผู้ผลิตต้นทาง แอสตราเซเนกาเนี่ยเขาก็รับประกันทุกขวดของเขามาตรฐานเหมือนกันทั่วโลกนะครับคนที่ปล่อย อนุญาตให้ปล่อยวัคซีนออกมาก็เรียกแอสตราเซเนกาที่สำนักงานใหญ่พอมาที่ประเทศไทยอย.รับรองขึ้นทะเบียนพอจะออกมาแต่ละล็อตกรมวิชาการแพทย์ก็ตรวจสอบเอกสารทั้งหมดรวมทั้งตรวจทางห้องบริการตามความจำเป็นนะครับจากนั้นก็จะแจ้งมาที่กรมควบคุมโรคเพื่อให้ไปตรวจรับสินค้าแล้วก็กระจายออกไปนะเห็นว่าขั้นตอนมันมีลำดับค่อนข้างเยอะข้ามขั้นตอนก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเป็นการผิดมาตรฐานแล้วก็ไม่คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยครับผม
อาจารย์คะอย่างโควต้าในแต่ละจุดแต่ละจุดอะค่ะมันจะมีสัดส่วนของแอสตราเท่าไหร่หรือซิโนแวคเท่าไหร่ตรงนี้มันพอจะบอกรายละเอียดได้ไหมคะ 60-40 หรือยังไง
อันนี้ปรับตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่เพราะบางพื้นที่เนี่ยเขาฉีดซีโนแวคไปเยอะเข็มหนึ่งถ้าเราให้ แอสตราเซเนกาเขาก็ไม่เหมาะสมของเขานะอันนี้เขาก็จะแจ้งเรามาแต่เบื้องต้น ทั้งแอสตราเซเนกากับซีโนแวคได้รับการขึ้นทะเบียนอย.เรียบร้อยแล้วแล้วก็องค์การอนามัยโลกก็รับรองว่าเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพได้มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า2อันนี้จริงๆข้อบ่งชี้ในการใช้ในปัจจุบันไม่ต่างกันแล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้ทั้ง2ตัวเพียงแต่จะขึ้นกับเหตุผลของแต่ละบุคคลอย่างเช่นบางคนฉีดซีโนแวคเข็มแรกแล้วแพ้เข็ม2หมอก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแอสตราเซเนกาอย่างนี้เป็นต้นการฉีดให้ขึ้นกับ ข้อบ่งชี้ทางการแพทย์และสาธารณสุขแล้วก็คุณหมอที่เขาควบคุมการฉีดเป็นหลักนะครับนะเพราะแต่ละจุดเราจะให้กำหนดโรงพยาบาลที่ดูแลรวมทั้งคุณหมอที่ดูแลนะครับถ้ามีปัญหาใดๆก็ให้คุณหมอที่เขาเป็นคนสั่งการฉีดยาในจุดนั้นๆเป็นผู้ตัดสินใจครับผม
คุณหมอคะหนึ่งล็อตบรรจุเนี่ยมีกี่โดสคะ
อันนี้แล้วแต่บริษัทการผลิตครับจำนวนจะไม่ค่อยแน่นอนบางอันอาจจะเป็นแสนบางอันอาจจะ500,000อย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่ได้เป็นสาระประเด็นอะไรในการจัดการตรงนั้นนะครับ
ของแอสตราเซเนกาค่ะที่มาใหม่ค่ะคุณหมอตรวจรับไปแล้วทั้งหมดกี่โดสอะคะ
ให้เขาแถลงก่อนแล้วกันนะเข้าใจว่าทางแอสตราเขาจะแถลงผมยังไม่เห็นที่เขาแถลงเลยนะครับนะงั้นเดี๋ยวรอเขาแถลงเป็นทางการก่อนนะครับผม
คุณหมอคะอย่างล็อตล้านกว่าก็คือรวมทั้งซิโนแวคแล้วก็แอสตราแล้วใช่ไหมคะที่มีการกระจายในพื้นที่
เดี๋ยวรอทางแอสตราเขาแถลงก่อนว่าเขาจะ กระจายส่งให้เราเท่าไหร่เนาะเพราะถ้าใครตามข่าวก็เห็นนะ แอสตราเซเนกาเนี่ยเขาดูแล การกระจายวัคซีนทั้งอาเซียนตอนนี้ก็มีข่าวหลายประเทศเขาเริ่ม บ่นแล้วใช่ไหมว่าไม่ส่งให้เขาตามเป้าแต่เราก็ได้เปรียบที่โรงงาน ไม่อยากพูดเยอะนะเราได้เปรียบที่โรงงานอยู่ประเทศไทย เราก็สามารถจะมีการเจรจาบางอย่างทำให้เราได้วัคซีน ค่อนข้างตามตรงที่เรากำหนดเนาะอันนี้คือข้อได้เปรียบที่เราไม่อยากพูดเยอะอ่ะเดี๋ยวกระทบกระเทือนเพื่อนบ้านเขาจะร้องเรียนกันมาตอนนี้ก็เริ่มมีหลายประเทศร้องเรียนแล้วฟิลิปปินส์ ก็หาว่าไม่ส่งเนี่ยพอแล้วล่ะเดี๋ยวพูดเยอะประเทศไทยเสียผลประโยชน์
รอแอสตราจำหน่าย
เดี๋ยวเขาแถลงด้วยกันเนาะพูดเยอะเดี๋ยวเสียผลประโยชน์